อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ ชะลอโหวตเซอร์จิมซื้อหุ้นแมนยู แอนดี้โคกังขาอนาคตสโมสร สื่ออังกฤษเผย ดิวเซอร์จิมแรดคลิฟซื้อหุ้นแมนยูไนเต็ด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์ หลังคาดว่าไม่มีโหวตในการประชุมวันพฤหัสนี้ ขณะที่แอนดี้โคยังกังขาอนาคตสโมสรจะเป็นยังไงต่อไป แฟนบอลปีศาจแดงต้องรอคอยดิวที่เซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษจะเข้ามาซื้อหุ้นสโมสรปีศาจแดงกันต่อไป หลังคาดว่าจะไม่มีการโหวตอนุมัติจากบอร์ดบริหารในการประชุมวันพฤหัสที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ ตามรายงานจาก Daily Telegraph และ The Atlantic สื่อดังเมืองผู้ดี แมนยูกลับมาตกเป็นข่าวใหญ่อีกครั้ง หลังจากชีคยาซิมบินฮามัดอัลธานี นักธุรกิจจากกลุ่มทุนกาตาร์ตัดสินใจถอนตัวออกจากการเทคโอเวอร์ ก่อนจะมีข่าวตามมาว่าเซอร์จิมพร้อมทุ่มเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านปอนด์ หรือ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทเข้ามาซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในอนาคตอาจเทคโอเวอร์เต็มตัว อย่างไรก็ตามมหาเศรษฐีผู้ดีวัย เจ็ดสิบ ต้องได้รับเสียงโหวตสนับสนุนจากบอร์ดปีศาจแดงจำนวน สิบสอง คนเสียก่อน โดยตอนแรกมีการคาดหมายว่าอาจเสร็จสิ้นในการประชุมวันพฤหัสนี้ แต่ล่าสุดมีรายงานว่าคงต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์ เพราะยังมีรายละเอียดบางอย่างที่ต้องพิจารณา ขณะที่แอนดี้โคอดีตกองหน้าแมนยูยังตั้งข้อกังขาว่าอนาคตของสโมสรจะดีขึ้นหรือไม่ หลังเซอร์จิมเข้ามาซื้อหุ้นบางส่วน ขณะที่อำนาจส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในกำมือของตระกูลเกลเซอร์ เซอร์จิมมีอิทธิพลอะไรบ้างกับการเป็นเจ้าของ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องใช้เงินมากขึ้นในการซื้อขายนักเตะหรือไม่ สนามสามารถพัฒนาได้หรือไม่ มันไม่มีใครรู้ คุณเชื่อไหมแฟนบอลแมนยูจะต้องดีใจที่เซอร์จิมสามารถเข้ามาร่วมทีมได้ด้วยส่วนแบ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะตื่นเต้น เพราะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำที่สโมสรก่อน แมนยูจำเป็นต้องแข่งขันในระดับที่สูงกว่าที่ควรจะเป็นในปัจจุบัน ส่วนแบ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าพวกเขาจะกลับคืนสู่จุดสูงสุดหรือไม่ ผมไม่ค่อยจะแน่ใจว่ามันจะเป็นเช่นนั้น ลาสมุส ฮอยลุนเผยอยากเก่งเหมือนเออร์ลิงฮาแลนด์ ลาสมุส ฮอยลุนหัวหอกอนาคตไกลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันชัด อยากเก่งเหมือนเออร์ลิงฮาแลนด์สุดยอดดาวยิงแมนซิตี้ พร้อมอวยว่าฮาแลนด์คือกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกตอนนี้ ลาสมุส ฮอยลุนกองหน้าเดนมาร์กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผย ตนคาดหวังที่จะเก่งให้ได้แบบเดียวกับเออร์ลิงฮาแลนด์ยอดดาวยิงเครื่องจักรสังหารของแมนซิตี้ หัวหอกเดนมาร์กวัย ยี่สิบ เพิ่งย้ายจากอตาลันตามาร่วมทัพปีศาจแดงเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้วยค่าตัว หกสิบสี่ ล้านปอนด์ บวกโบนัส แปด ล้านปอนด์ และถึงแม้ยังคงทำประตูในพรีเมียร์ลีกไม่ได้จากการลงเล่น ห้า นัด แต่เจ้าตัวก็กดไปแล้ว สาม ประตูจาก สอง เกมที่เล่นในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก ผมหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะสามารถไปอยู่ในระดับเดียวกันกับเขา แต่ตอนนี้ผมว่ามันยังเร็วเกินไป ถ้าปัจจุบันเออร์ลิงไม่ใช่ผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลก อย่างน้อยเขาก็เป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก จริงๆแล้วผมไม่อยากเปรียบเทียบกับเขาหรอก แต่ผมหวังว่าจะได้เป็นแบบเขา พีล่าเนเวสกลางเด็กเทพเหี่ยวในซัมเมอร์หน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมุ่งมั่นในการไล่ล่าผู้เล่นตำแหน่งกองกลางเบอร์ แปด เมื่อตกเป็นข่าวกับโชเนเวส เด็กมหัศจรรย์วัย สิบแปด ปีจากเบนฟิก้า ซึ่งถูกตั้งฉายาให้เป็นบรูโน่ แฟร์นันด์ สองจุดศูนย์ ในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ สกายสปอร์ตดอยช์แลนด์บอกว่าแมนยูเริ่มทาบทาม นักเตะดีกรีทีมชาติโปรตุเกส ยู ยี่สิบเอ็ด เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังแจ้งเกิดในถิ่นเอสตาเดโอดาลุตตั้งแต่ซีซั่นก่อนที่ลงเล่นแล้ว โดยลงเล่นไป สามสิบเอ็ด เกมชุดใหญ่ทำไปหนึ่งประตู ในมุมมองของเหยี่ยวลิสบอนยังไม่อยากรีบขายแข้งลูกหม้อรายนี้ออกไป ต้องการบ่มเพาะฝีเท้าให้สุกงอมอีกอย่างน้อยหนึ่งซีซั่น ต่อให้ผลงานแชมเปี้ยนส์ลีกจะด่วนตกรอบแบ่งกลุ่ม ก็จะไม่พิจารณาปล่อยในช่วงตลาดหน้าหนาว กรณีรอจบซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ คู่แข่งของแมนยูคือเชลซี ที่มียุทธศาสตร์ลงทุนระยะยาวกับผู้เล่นอายุน้อย ทั้งมีสายสัมพันธ์อันดีกับเบนฟิก้า ตั้งแต่ตอนซื้อเอนโซ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านปอนด์เมื่อต้นปีที่ผ่านมาแล้ว